สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้ามาดูกับกระพ้อค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกระพ้อที่ย้ายข้าวนะคะ ก็คือการทำงานนะคะ ทางช่องนี้นะคะ คือช่องที่เราจะเทข้าวใส่นะคะ แล้วด้านในมันจะมีเหมือนสายพานนะคะ แล้วเป็นกระพ้อตัก แบบนี้นะคะ พอเราเปิดเครื่องมันก็จะเหมือนลำเลียงขึ้นไปทางด้านบนนะคะ ตัวถังนะคะก็จะเป็นพลาสติกอย่างดีเนาะด้านช่องนี้นะคะก็คือเมื่อข้าวเหมือนพอมันล้นมันก็จะออกทางรูนี้นะคะ ใส่ได้ก็ถึงหกสิบกิโล ทางด้านนี้คือช่องปล่อยข้าวนะคะ ชึบกดตรงนี้ก็คือปล่อย แต่พอเมื่อเราพอแล้ว จะปิดแล้วก็ง้างเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยนะคะ หลักการทำงาน อันนี้ก็สวิตช์ปิดเปิดนะคะอ่าพอเราเปิดปุ๊บเครื่องมันก็จะทำงานค่ะสายพานมันก็วิ่งไปเรื่อยๆลำเลียงข้าวจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟร้อยสิบอยู่นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปใช้ก็ต้องเสียบผ่านหม้อแปลงไฟอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางเพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์เนาะ ขอบคุณมากค่ะ